สวัสดีค่ะ ใน EP นี้นะคะ หนิงจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนไส้ปากกา S Pen ค่ะ หรือปากกาที่ใช้กับเครื่องแท็บเล็ตของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงไปดูกันค่ะ กรณีไส้ปากกาชำรุด เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเอง 1. แกะอะไหล่ออกจากกล่อง โดยในกล่องจะมีไส้ปากกาและคีมหนีบไส้ปากกา 2. ใช้คีมหนีบไส้ปากกาที่ชำรุดและดึงออกมา 3. นำไส้ปากกาอันใหม่ใส่โดยกดเข้าไป ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และอีก 2 ทริคเล็กๆ ที่หนิงอยากจะบอกนั่นก็คือ เราจะต้องสั่งไส้ปากกาจากระบบ Procure to Pay หรือ P2P เท่านั้นนะคะ และให้สั่ง 1 เซตค่ะ จะได้ไส้ปากกา 2 ชิ้น และที่คีบไส้ปากกา 1 อันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีเปลี่ยนไส้ปากกา S Pen ง่ายนิดเดียวใครก็เปลี่ยนได้ค่ะ และสำหรับ EP นี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ